อนุญาตอวดนะคะ
ยังไงดีวันนี้
อุ้ยสุดริมทิมประตูมากวันนี้ปล่อยหมด
ประตูจำแฮชแท็กนี้ไว้นะ สุดริมทิมประตู
ความสวยใครไม่สู้ แต่ความมั่นใจก็ไม่สู้หนูเหมือนกัน
เลิศ
วันนี้เราก็มาตามเนี่ยในธีมชุดว่ายน้ำประกวดรอบ swimming suit เนาะ
สำหรับมินก็เป็นการประกวดนางงามครั้งแรกไม่เคยทำอะไรใน modeling industry เลยก็บอกเลยตรงๆว่าตื่นเต้นมากๆค่ะ แต่ว่าก็ทำด้วยความมั่นใจว่าเนี่ยวันนี้เราจะทำ performance ออกมาให้ดีที่สุดนะคะ สมกับที่คุณครูเขาได้สอนเรา แล้วก็เพื่อนๆนะคะในกองประกวดก็คอย support ตลอดก็พยายามจะดึงพลังตรงนี้ออกมาให้มันเป็นเป็นพลังให้เราสู้ในรอบนี้ค่ะ
ของอิงเนาะ <laughs> ในฐานะที่ได้เก็บประสบการณ์มาค่อนข้างที่จะเยอะแล้วนะคะ แล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะเก็บทุกเม็ดแล้วก็เอามาใช้วันเนี้ยใช้เกือบหมดเลย แต่ว่าเก็บไว้วัน final บ้างนะคะ ก็มีตื่นเต้นไหมก็ตื่นเต้นค่ะนิดหน่อย แต่ว่าเปลี่ยนพลังอันตื่นเต้นนั้นอ่ะเอามาใช้ให้เกิดประโยชน์ก็คือผลักดันตัวเองแล้วก็ให้เป็นพลังบวกที่จะทำให้วันเนี้ยออกมาดีที่สุดค่ะ ใช่ ซึ่งวันนี้มันก็เต็มที่แล้วก็สมความปรารถนาที่อิงได้วางบล็อกไว้ ก็โล่งค่ะ แล้วก็แต่แต่มันก็ยังรู้สึก enjoy นะคะ รู้สึกสนุก เพราะว่าแบบเพื่อนๆก็ enjoy กันหลังเวทีแบบอย่างดีเลย ทุกคนแบบ enjoy แล้วก็ support กันดีมากๆค่ะ
ค่ะก็ครั้งแรกในชีวิตที่ใส่ชุดบิกินี่แล้วก็เดินต่อหน้าคนขนาดนี้ค่ะ ก็รู้สึก of course it has to be แบบ exciting for me แต่ว่าก็อย่างที่บอกไปทำเต็มที่ค่ะ พยายามแสดงความ confidence ให้ทุกคนเห็นว่าเราอ่ะก็มีดีค่ะ เรามีความมั่นใจเรามองเห็น self worth ในตัวเอง แล้วเราก็ present มันออกไปผ่านการเดินค่ะ อนุญาตอวดนะคะ
สวยอ่ะ
สำหรับใครที่ต้องการจะโหวตให้พวกเรานะคะ กดดอกจัน สามศูนย์หนึ่ง ดอกจัน แล้วก็หมายเลขผู้เข้าประกวดนะคะสำหรับยี่ก็ ห้าสอง เนาะแล้วก็สี่เหลี่ยม
ค่ะ
ใช่อ่ะ
สำหรับมิ้นสามสิบ ค่ะ อย่าลืมโหวตเข้ามานะคะ True ไอ ดี ค่ะ
อย่าอย่าลืมกดโทร
สี่เหลี่ยมแล้วก็โทรออกด้วยนะคะ
หรือว่าจะใช้ True เอ่อคะแนนใน True True Point ใน True Wallet ก็ได้ค่ะ
นะคะ
ขอบคุณมากค่ะ ขอบขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ทางนี้หน่อยค่ะสำหรับการ on stage เมื่อกี้ให้ตัวเองกี่คะแนน
จริงๆ มีน่าให้ตัวเอง แปด ค่ะ อีก สองเนี่ยขึ้นอยู่กับคณะกรรมการว่าจะชอบไหมเพราะว่า
ไม่ได้ต้องเต็ม สิบ เท่านั้น
งั้นขอเปลี่ยนใหม่ค่ะ สิบเอ็ด
ค่ะ นี่แหละคือความเลิศแล้วเห็นบอกเมื่อกี้น้องอิงบอกว่าข้างหลังเนี่ยเป็นครอบครัว MU มากๆและเห็นบอกว่าเพื่อนๆหลายๆคนคือไม่มีใครกันซีนกันเลย
ใช่ ไม่มีค่ะ คือเราคือเราอะรักกันจริงๆ
จริงหรือเปล่า
อันนี้เรื่องจริง อันนี้เรื่องจริง อันนี้ต้องบอกก่อนเลยค่ะว่าทุกคนรักกันจริง ๆ แล้วก็พูดถึงตัวเต็งอะตัวเต็งก็คือน่ารัก
อ่า
น่ารักมากๆ ตัวเต็งบางคนก็แบบว่าพี่บีน่าออกไปพูดสิ
อ่า
แบบเอออิงออกไปพูดสิคนนั้นออกไปพูดสิอะไรอย่างเงี้ยคือแบบทุกคนรักกันจริง ๆ แล้วก็แบบเราจะตกลงกันเลยค่ะ ว่าคนนี้จะยืนท่านี้ไม่ใช่แบบตอน on stage แล้วแบบเปลี่ยนท่าเป็นการซีนไม่ใช่คือทุกคนก็คือท่าเดิมอะไรอย่างเงี้ย
นี่คือความน่ารัก
ใช่ทุกคนน่ารักจริงๆ
บีน่าจริงๆยังไงฝากโหวตให้กับบีน่าด้วย
ค่ะ MUT ห้าสิบเก้า นะคะ บีน่าพิมรดากิติวิสารวงศ์ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ให้ตัวเองกี่คะแนนดี
ถ้าร้อยเปอร์เซ็นต์หนูให้ร้อยยี่สิบ
อุ๊ย คุณพระฉันตกใจ
เพราะว่า
คือข้อดีเลย
ใช่ เพราะว่าเอาจริงๆร้อยยี่สิบออกไปความตื่นเต้นอะไรหลายอย่างบวกลบคูณหารหนูก็รู้สึกว่าหนูก็ทำร้อยยี่สิบอยู่ดี
แล้วพี่บอกเลยนะ พี่ดูจากมุมข้างบนมุมข้างล่าง หนูเดินได้ดีมากวันนี้
ขอบคุณค่ะ
ยังไงไปฝึกซ้อมมายังไงทำไมแบบ
มีโค้ชดี
เออ บอกได้ไหมว่าโค้ชคนนั้นคือใคร
คุณเฟิร์สหวังค่ะ
เขาจะเป็นตำนานเหมือนปีที่แล้วหรือเปล่า
มาในแบบว่ามินิเฟิร์สหวังได้ไหม
แล้วจะบอกว่าจะลอยมาเหมือนเฟิร์สหวังปีที่แล้วไหม
ก็ไม่รู้นะคะแม่ๆก็ต้องติดตามพี่พี่น้องแฟนนางงามก็ต้องติดตามใช่
ต้องติดตามเท่านั้นอ่ะวันนี้ขอกำลังใจจากแฟนๆนางงามหน่อยเร็ว
สวัสดีค่ะแฟนนางงามทุกคนกวางนะคะ แพรวชระชมิดค่ะ ปีนี้ก็กลับมาเป็นปีที่ สอง แล้ว แต่ก็ไม่อยากให้คิดว่าแบบหน้าเก่าเบื่อแล้วไม่สนใจก็ยังเหมือนเดิมยังพัฒนาตัวเองอยู่ทุกๆวัน แล้วก็คิดว่าจะทำตัวเองให้ดีขึ้นทุกๆวันนะคะ แล้วก็อยากให้แฟนนางเป็นกำลังใจสามารถส่งข้อความเข้ามาได้นะ หรือว่าโหวตก็ได้ดอกจันสามศูนย์หนึ่งดอกจันแล้วก็เจ็ดหนึ่งกดสี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะคะ
ๆอุ้ยน่ารักขอบคุณน้องกวางมากค่ะวันนี้
ขอบคุณค่ะ
ทางด้านนี้เดี๋ยวอีกสักครู่เพราะว่าเมื่อกี้เห็นว่าตกยังไงดีวันนี้
อุ้ยสุดริมทิมประตูมากวันนี้ปล่อยหมด
ประตูจำแฮชแท็กนี้ไว้นะ สุดริมทิมประตูสำหรับซาบีน่าล่ะมีแฮชแท็กอะไรไหมลูก
ความสวยใครไม่สู้ แต่ความมั่นใจก็ไม่สู้หนูเหมือนกัน
ทุบได้ทุบใช่ไหม
เรียกว่าทุบหลัง
ทุบหลังเลยเหรอ
เดินไปทุบหลัง
เอาไหนเขาบอกว่าเมื่อกี้คือครอบครัว
ครอบครัวมีอยู่จริงนะคะ แต่เมื่ออยู่บนสังเวียนแล้วเราคือผู้เข้าแข่งขัน
เอ๊ะ
เอาจริงๆนะนี่เป็นการเดินแบบครั้งแรก
ครั้งแรกจริงๆเหรอเอาความจริง
เอาความจริง
หล่อนโกหกฉัน
ทำไม
หล่อนเดินแบบ professional มาก
เป็นครั้งแรกจริงๆค่ะเพราะว่าตอนก่อนเดินน่ะเครียดมากว่าจะออกมายังไง ใช่ไหมคะ
แล้วพอคนกรี๊ด
พอคนกรี๊ดมา มาแล้ว
อ่า
เดินออกไปร้อยเปอร์เซ็นต์แต่พอคนกรี๊ดให้สองร้อยคนกรี๊ดอีกสามร้อยคนกรี๊ดอีกพันไปเลย
อ่ะล่าสุดหนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์แล้วถามทางด้านนี้ด้วยเพราะว่าวันนี้องค์แม่ลงแล้ว เพราะว่าหนึ่งร้อยให้หนึ่งล้าน เพราะว่าพอใดตรงที่ไรองค์แม่ลงทุก
โอ้ยจริงมาบุไฮฟิลิปปินส์
มาบุฮาฟิลิปปินส์
ก็ Salamat po ก็วันนี้เป็นการกลับมาปีที่ สอง ของบิวนะคะ ดีใจมากความรู้สึกเดิมๆมันกลับมา มันเป็นอะไรที่แบบมันดีใจอะที่ได้กลับมาอยู่ตรงนี้ ก็ได้รับ feedback จากแฟนๆหรือจากทีมงานว่าเลิศยังแซ่บเหมือนเดิม ซึ่งมันก็มันมันดีใจสุดๆไปเลยอะ
รู้สึกว่าปีแซ่บคู่เราต้องมาอยู่ด้วยกันด้วยยังไงดี
ไม่ได้แซบคู่ค่ะสามสิบแซบครบสามสิบเลย
คันสุด
อุ๊ย
เดินยังไงให้คันคันๆนี่บอกเลยนะคะ MU ปีนี้
ถนัด
ถ้าคุณชมนะคะคุณจะไม่พลาดเลย ทั้ง skill การตอบคำถามทั้ง body และที่สำคัญค่ะ ตรงนี้พวกเราพกมาเยอะมาก เต็มที่ค่ะ
มงไหม
มงสิแม่
อ่ะคนนี้ก็คนนี้ล่ะ
ปีนี้หวังถึงจับไมค์เลยค่ะเพราะอยากตอบคำถามมาก
ไม่แต่ถ้าเป็นแม่แม่แม่จะหวังถึงมงมิสยูนิเวิร์สนะ
เพราะถ้าจับไมค์อาจจะมงไงคะ
อ่า เขามีลูกเล่นไหมเนี่ยเขามีลูกเล่นแล้วหนูมีลูกเล่นอะไรลูกอ่ะทีละคนเลย
หนูยืนเฉยๆหนูก็มงแล้วนะ
อันหนึ่งแล้วคนต่อไป
ไม่พูดอะไรมากค่ะ รอดูหน้างานแล้วกันค่ะ
แต่ละคนเขามีเซอร์ไพรส์จริงๆยังไงฝากติดตามน้องๆทั้งสองคนด้วย
โหวตง่ายๆค่ะ ดอกจานสามศูนย์หนึ่ง ดอกจานตามด้วยหมายเลขผู้เข้าประกวดที่คุณชื่นชอบ แล้วกดสี่เหลี่ยมโทรออก
ไม่ไม่เราอ่ะหมายเลขอะไร
อ่ะเราไม่ดีเราต้องโหวตให้ครบสามสิบ
ไม่ต้องโหวตให้เรา
โหวตให้ครบสามสิบสิเก่งโหวตสามสิบ
อ่ะโอเครู้เรื่องนะต้องโหวตให้ครบสามสิบนะ
ค่ะบิ๊กโหวต
ไม่แต่บิ๊กโหวตโหวตให้ตัวเองใช่ไหม
อ่ะได้
อ่ะโอเค
บิ๊กโหวตดอกจานสามศูนย์หนึ่งดอกจันนะคะ ตามด้วยหมายเลขห้าศูนย์นะคะ ดอกจันและตามด้วยจำนวนที่โหวตคุณจะโหวตร้อยโหวตพันคุณกดให้ดิฉันเลยนะคะแล้วกดสี่เหลี่ยมโทรออก ยังมีอีกสองช่องทางค่ะคุณขาใครมี True Point มากมายนะคะคุณเอามาใช้แลกคะแนนเพื่อใช้ในการโหวตให้กับสาวๆได้ ยังไม่หมดเท่านั้นนะคะสำหรับใครที่อยู่ต่างประเทศและไม่ได้ใช้นะคะเครือข่าย True Move H แนะนำตัวนี้เลยค่ะกับ True Wallet นะคะนอกจากคุณจะได้ส่งกำลังใจให้กับสาวงามแล้ว คุณยังสามารถใช้นะคะในการช้อปปิ้งได้อีกด้วย
ไงบ้างวันนี้
แล้วเป็นยังไงบ้างคะวันนี้
คนอยากยังไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นคนอยากเห็นคนอยากรู้บ้างเลยว่าวันนี้น้องฟ้ามีเซอร์ไพรส์อะไรไหมให้ไปฝากติดตามเลยค่ะ
ได้เลยค่ะก็อยากรู้นะคะว่าวันนี้พรฟ้ามีเซอร์ไพรส์อะไรแล้ววันนี้แม่ปล่อยของอะไรไปบ้างก็ฝากติดตามด้วยนะคะ พี พี ที วี นะคะ เอช ดี เอ่อสาม
เนาะประมาณสามทุ่มกว่าเนาะ
ใช่ค่ะสามทุ่มกว่านะคะก็เป็น
สดกันได้เลย
ใช่รอชมเทปบันทึกภาพนะคะ การเดินแบบชุดว่ายน้ำของพวกเราด้วยนะคะ จาก บี เอส ซี Streamline นั่นเองค่ะ ซึ่งจะบอกว่าทุกคนอ่ะฟิตหุ่นกันมาดี แล้วก็ซ้อมกันมาหนักมากตลอดช่วงเช้าเลยนะคะ ก็หวังว่าแบบทุกคนจะคอยดูเทป แล้วก็ให้กำลังใจเราทั้งหมดทั้ง สามสิบ คนด้วยนะคะ
น้องพรฟ้ามีคนบอกว่าอยากได้ชุดอะค่ะซื้อได้ที่ไหนคะชุดเนี้ยชุดชุดคลุมเนี้ยค่ะ
สามารถเข้าไปใน Facebook Fanpage ได้เลยนะคะ บี เอส ซี Streamline ค่ะ
น้องพรฟ้าฝากแฟนๆโหวตเลยค่ะ
โอเคค่ะสำหรับใครนะคะที่เป็นแฟนคลับของพรฟ้าอยู่แล้ว หรือว่าชื่นชอบพวกเรานะคะทั้ง สามสิบ คนเลย MUT สองพันยี่สิบ นะคะ ก็สามารถเข้าไปโหวตได้นะคะ ทั้งใน True ไอ ดี True Point แล้วก็หรือไม่ก็คือสามารถเป็น True Wallet ก็ได้นะคะ เพียงกดดอกจันค่ะ สามศูนย์หนึ่ง ดอกจัน หนึ่งแปด เป็นเลขรหัสของพรฟ้า หรือว่าหมายเลขผู้เข้าสมัครนะคะ แล้วก็แฮชแท็กค่ะ เพราะว่ากำลังใจของทุกคนนะคะจะเป็นหนึ่งในผลคะแนนที่จะทำให้พวกเราผ่านเข้ารอบ ยี่สิบ คนสุดท้ายด้วยค่ะ เป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ อย่าลืมดูเทปนะ แล้วมา feedback หน้าเฟซเอ่อหน้าหน้า Facebook พรฟ้าด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ใจมากวันนี้แบบเห็นซิกแพคลูกสาวคือแบบ
เห็นใช่ไหม
คุณพระทำไมเธอแบบออกกำลังกายทำไม fit and firm อะไรได้ขนาดนี้
ก็ก่อนที่เราจะรักคนอื่นได้เราก็ต้องรักตัวเองให้เป็นก่อนถูกไหมคะ
แฟนคลับทุกคนก่อนที่เราจะรัก
พอรักตัวเองเป็นใช่ไหมคะเราก็จะรักคนอื่นโลกมันก็จะอยู่น่ามากอยู่น่าขึ้นสังคมมันก็จะได้น่าอยู่มากขึ้น
นี่ขนาดสัมภาษณ์ธรรมดาเหมือนตอบคำถามอยู่บนเวทีเลยยังไง
อย่างนั้นแหละ
ต้องมงแล้วปะ
ก็อ่ะได้ปะล่ะ
อ่ะได้
ก็ติดปะล่ะก็
แล้วติดไหมแฟนคลับทุกคนติด
ก็มาเพื่อมงนะ
อ่ะมาเพื่อมงทุกคนต้องเชียร์เนาะอ่ะ
เป็นไงล่ะว่าไง
แฟนรอชมวันนี้นะคะ พี พี ที วี ค่ะ
ใช่ พี พี ที วี สามทุ่มใช่ไหมคะสามทุ่มสิบห้านะคะช่อง พี พี วี เอ่อติดตามรอดูรอบชุดว่ายน้ำของสาวๆ MUT สองพันยี่สิบ ด้วยนะคะ
แฟนบอกว่าวันนี้จะเป็นวันของแพรวหรือเปล่าคะที่ได้เดินชุดว่ายน้ำค่ะ
เออ
หรอ <laughs> จริงๆทุกคนก็ทำออกมาได้ดีนะ
วันนี้จะได้รอกราฟใช่ไหม
โอ้ย
ยังไง
รอลุ้นรอลุ้น
มันเป็นลูกเป็นลูก
ก็อยากจะให้จริงๆเราก็อยากให้มันดีขึ้นดีขึ้นในทุกๆวันค่ะเราก็พยายามจะปล่อยอะไรให้แบบคนได้ติดตามกันเนาะปล่อยไปหมดก็เดี๋ยวไม่มีอะไรให้ลุ้นปะล่ะ
แล้วมีเซอร์ไพรส์ไหมคะรอบต่อๆไป
จริงๆก็เดี๋ยวจะมีเอ่อชุดประจำชาติชุดประจำชาติเอ้ยชุดนางในวรรณคดี prelim อีกหนึ่ง
แยบแยบได้ไหม
ชุดนางในวรรณคดียังบอกไม่ได้จริงๆค่ะเรารอรอให้กองประกาศดีกว่าเราประกาศแล้วก็มี prelim ค่ะก็ชุด prelim ชุด final ก็จับตามองค่ะ
ถ้าวันนี้ฝากให้แฟนๆรอชมคืนนี้แล้วก็ฝากให้แฟนๆโหวตหน่อยค่ะ
ค่ะก็ฝากแฟนๆนะคะของเอ่อ Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบ ทุกคนค่ะวันนี้นะคะจะมี พี พี ที วี ค่ะสามทุ่มสิบห้านะคะฝากติดตามพวกเรา Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบ ด้วยค่ะแล้วก็ดอกจันสามศูนย์หนึ่งดอกจันห้าหกสี่เหลี่ยมโทรออกจ้า
ต้อง big vote เท่านั้นใช่ไหม
เออ big vote ไปเลยหนึ่งร้อย
อ่าใครรวยก็ big vote ได้เลยให้น้องแพรวจุกๆให้ไปยืนรอก่อนเลยหนึ่งที่
ใช่
โอเคค่ะขอบคุณ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
อาหารที่โรงแรมอร่อยมากแต่บอกตรงว่าต้องยับยั้งชั่งใจนิดนึงมันมีทองหยิบทองหยอดอะไรอย่างเงี้ยที่เราไม่ได้กินมานานมากค่ะวีนาก็อ่ะอดไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยมาทานทีหลังวิธีที่รักษาหุ่นได้ดีที่สุดสำหรับวีนานะคะคือการเลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์นะคะผักผลไม้ที่มีไฟเบอร์เหล่านี้มันช่วยแน่นอนค่ะแล้วก็เน้นทานโปรตีนที่สำคัญเลยต้องออกกำลังกายแล้วก็เคลื่อนไหวร่างกายเยอะนะคะการเดินนี่แหละคือการ cardio ที่ดีที่สุดค่ะ
ให้คะแนนตัวเองหน่อยวันนี้ สิบคะแนนเต็มให้เท่าไหร่
ให้คะแนนตัวเองเหรออุ้ยตอนทำอ่ะทำเต็มที่เต็มสิบเลยนะแต่แบบพอมานั่งนึกทีหลังมันก็จะมีแบบอะไรผุดผุดผุดขึ้นมาใช่ไหมงั้นก็ให้เก้าคะแนนแล้วกันแล้วก็หนึ่งหนึ่งคะแนนที่เหลือก็เป็นอะไรที่แบบควบคุมไม่ได้
คนแรกที่
หน้างาน
คะแนนนะ
มั่นใจมากค่ะทำอะไรมั่นใจค่ะเก้าคะแนนเต็มสิบค่ะ
อยากให้วีนาฝากถึงช่องทางการติดตามช่องทางการโหวต ให้สำหรับแฟนๆหน่อยจ้ะ
ได้ค่ะขอบคุณแฟนๆนะคะที่คอยติดตามวีนาตอนนี้เนี่ยเรายังโหวตกันได้อยู่นะคะจนถึงวันที่เจ็ดตุลาคมเลยแล้วก็ยาวไปถึงวันที่สิบตุลาคมด้วยนะคะสามารถโหวตให้วีนานะคะได้ที่ดอกจันสามศูนย์หนึ่งดอกจันศูนย์แปดดอกจัน big vote นะคะหนึ่งร้อย สองร้อย สามร้อยเนี่ยกดกันเข้ามาเลยสี่เหลี่ยมโทรออกนะคะรับรองเลยค่ะถ้าทุกคนโหวตให้วีนาวีนาเข้ารอบ top ยี่สิบ top สิบได้อย่างสบายเลยค่ะ
โอเคครับขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ทางด้านนี้ค่ะกับ
สวัสดีค่ะ เชอเอม ชยาธนุสรทัศน์ค่ะ ตอนนี้เป็นผู้เข้าประกวด Miss Thailand Universe ปี สองพันยี่สิบ ค่ะ หมายเลข แปดสิบสอง ค่ะ
เส้นทาง แล้วคืนนี้พรฟ้าคิดว่าพรพรฟ้าจะ fast track เข้าไป ยี่สิบ คนหรือว่า
อันที่จริงตอนแรกค่ะ เราคิดว่าเราก็อาจจะอยากได้ตำแหน่งเนาะคือมันเป็นความอยากได้ แต่ว่าเราไม่ได้คิดว่าเราจะได้ มันเหมือนทุกคนนะคะ แล้วมากกว่านี้มันคือกำไร แต่ว่าพอเอ็มมาค่ะเอ็มพบว่ามันไม่ใช่มีแค่มงกุฎที่สำคัญมันคือมันไม่ใช่มงกุฎที่เราสวมบนหัวค่ะแต่เราสามารถสวมมงกุฎ ของความเชื่อของความมั่นใจให้กับทุกคนได้ แล้วมันสำคัญมาก คือทุกครั้งที่หนูไม่มั่นใจหรือหนูไม่โอเคอะค่ะ หนูจะคิดถึงคนที่ส่งข้อความมาว่าหนูได้เปลี่ยนชีวิตเขา ความกล้าของเราอ่ะมันทำให้ชีวิตของเขาดีขึ้น เขาเห็นตัวเองได้ดีขึ้น เพราะว่ามันเป็นแค่แบบวินาทีเดียวที่เราสั่นแล้วเราต้องเลือกว่าแบบ เราจะสู้ไหมเราจะทำวันนี้ให้ดีที่สุดหรือเปล่า เรามักจะคิดว่าเราควบคุมอะไรไม่ได้ใช่ไหมคะ แต่ที่สำคัญคือเรามีโอกาสที่จะเลือกเสมอว่าเราจะทำสิ่งนั้นให้ดีที่สุดไหม หรือว่าเราจะหยุดแล้วเราจะหนีจากมัน แล้วการประกวดเนี้ยมันทดสอบเอมในทุกๆวัน แต่มันไม่ใช่การทดสอบที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราแย่เราด้อย แต่มันคือการทดสอบว่า ไกลแค่ไหนที่คุณจะไปได้ มันจะเป็นมงกุฎไหม หรือว่ามันจะเป็นสิ่งที่มีคุณค่ากับเราเหมือนกัน แต่ไม่ใช่สิ่งนั้น ซึ่งตอนนี้เอ็มคิดว่าถ้าเอ็มได้มงกุฎอะมันคือกำไร แต่ถ้าคนอื่นได้เอ็มก็ยินดีด้วยมากๆ เพราะตอนเนี้ย เอ็มได้มาแล้ว คือต้องขอบคุณทุกคนจริงๆค่ะ ที่หนูทำให้หนูรู้สึกว่าแบบหนูเป็นคนใหม่แล้วอะ Okay. I think I don't want the world to know about my work or my fame. All I want you to know is that I'm someone who overcome my fears by the love of the people, and by knowing that only one second of my bravery can change everyone's life, including my own. And I don't want to be a person who regrets her own decisions, so I decide to do every day at my best, and I want you guys to do so, because you are the master of your own fate.
น้องเชเอม ขอคำถามหนึ่ง
อังกฤษเลยค่ะ
Oh my god. <laughs> Okay. Um,
A whole world support you.
Really? Oh my god. Anywhere you are now, or anyone you want it to be, you will go there. You will be that person someday. If you not stop. Every time you stop, think about why you start. I think we all have the same goal, that is to live a happy life and to be fulfilled. And I think no one can answer that except you. Never give up, but also never give up to your love and the people who love you. Because sometimes fame and money is it's not like it's not the answer of everything. But it's kind of weird because I'm in the competition. But think about the love and the relationship. That is the most important thing. Because at your deathbed, you will not look at your trophy, you will not look at your fame, you will only look at the person who loves you the most.
Thank you so much.
ขอน้อง
นะคะ ค่ะ
ก็ทุกคนทำเต็มที่นะสามสิบคนเนี่ยเราพูดเลยว่าเราหนักใจแทนคณะกรรมการนะว่าใครอยากจะเหลือสิบคนอ่ะจริงๆให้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 คนดูตัดสินน่ะหนักใจปะ
แล้วพี่จี้มีในใจยังฮะวันนี้
ก็ถามว่า ถามว่าหนึ่งมีในใจอ่ะเราเรามีในใจทุกเราเราให้กำลังใจทุกคนดีกว่า เพราะว่าคือเราเราจนถึงวัย final เลยดีกว่า เพราะว่าทุกคนน่ะทำดีขึ้นกราฟพุ่งขึ้นพุ่งขึ้นทุกวันเลยอ่ะจริง ๆ เห็นแบบว่าบางคนเริ่มโชนแสงฉายแสงมาวันนี้เธอ เธอปัวปังมาแล้ว เธอกลับมาจากบางคนที่บอกอุ้ยทำไมฉันทำไมมองแต่ตัวเก่งพูดแต่ตัวเก่งแต่วันนี้ฉันไม่ฉันก็เป็นตัวเก่งที่ฉันเกิดแล้วค่ะวันนี้ฉันเกิดบางคนมี จริง
มีคนบอกว่ามงลงพี่จี้แล้ว
อ๋อขอบคุณค่ะวันนี้เราก็มาตามเนี่ยในธีมชุดว่ายน้ำประกวดรอบ swimming suit เนาะ
ว่าชอบชุดและทรงผมพี่จี้มาก inspiration ในการแต่งตัวมาวันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
เออ คือไม่ด้วยความที่ชุดมันเป็นซีบ้าลายม้าลายแล้วก็เป็นแบบชนเผ่าอะไรอย่างเงี้ยแค่นั้นเองไม่มี ถูกนะ
โอเค
ก็ฝากยังไงก็อย่าลืมโหวตให้น้องๆด้วย ตอนนี้เป็นกำลังใจสำคัญมากโหวตเธอเพราะว่าน้องทุกคนเนี่ยเธอเขาทำเหนื่อยมากนะเขานอนดึกตื่นเช้านอนดึกตื่นเช้าเขาแน่นมากนะกำลังใจเขาคือการโหวตแล้วก็ส่งพลังพลังบวกให้กับน้องดินั่นแหละสำคัญมากเลย
โอเค
ขอบคุณมาก
มีคนบอกว่าวันนี้ป้าจี้แต่งตัวกี่ชั่วโมงคะ
ชั่วโมงเดียวเองง่ายๆ เพราะว่าเราเป็นคนที่แบบว่าใช้มือเราแต่งแป๊บเดียวก็สวยแล้ว
แบบเรียวๆเนาะแม่
เราสวยแล้วไงแค่นั้นเอง
โอเคขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ เดี๋ยวขอถ่ายเดี๋ยวนะขอถ่ายถือไมค์
ได้ได้